สวัสดีครับผมเซลเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่า Almera สตาร์ทรถด้วยกุญแจระยะห่างไกลขนาดนี้ จะสตาร์ทได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปทางล่างๆ คลิปนี้ไม่ตัดไม่อะไรเลย เพราะว่าเรียลๆไปเลย ไป let's go ก็ในส่วนของ Almera เดี๋ยวรู้เลยว่าสตาร์ทได้หรือไม่ได้กุญแจอันนี้สตาร์ทด้วยกุญแจรอบก่อนเราเคยทำสตาร์ทไอ้นี่ไปให้ละสตาร์ทในมือถือแต่รอบนี้เดี๋ยวสตาร์ทด้วยกุญแจดูระยะห่างนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินมาข้างล่างเรียวๆเลย แบบไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเลยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เห็นจริงๆว่าของเราใช้งานได้จริงแล้วราคาของเราก็ ถูกมากกับงบที่เรามีเราให้เรียวๆอย่างนี้เลยรถจอดอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมยืนอยู่หน้าโชว์รูมแล้วกันนะครับเรื่อยๆนี้ก็ให้ let's go อ่ะตอนนี้อยู่หน้าโชว์รูมแล้ว นะครับ อันดับแรกนะครับก็ กด ล็อกก่อนหนึ่งทีครับ ล็อกหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค้างทิ้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวผมต้องวิ่งขึ้นไปดูว่ามันจะ สตาร์ทได้ไหมนะครับ ไป let's go ตอนนี้น่าจะสตาร์ทได้แล้วแหละถ้าสตาร์ทไม่ได้ก็หน้าแตกไป let's go วิ่งเลย เฮ้ย ไม่ได้ตัดนะเนี่ย คลิปไม่ตัดคลิปไม่ต่อเลยเลย เอ้า ดู สตาร์ทไหม ไม่มีใครอยู่ในรถ รถยังล็อกอยู่ ถ้ารถล็อกสตาร์ทไม่ได้ ดูเลย เฮ้ย เอาเรื่อง สนใจนิสสัน Almera ติดต่อที่เซลเตอร์ได้เลยนะครับ